คาบู GX สามสิบห้า นะครับ นี่นะครับ รอบมุมต่างๆนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เข็มตรงนี้นะครับ เป็นเข็มหมุนปรับนะครับ อัตรารอบนะครับ ความรอบเครื่องนะครับ ส่วนเข็มน้ำมันนะครับ ลูกค้าปรับตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ตอนที่เราได้มานะครับ มันจะมีลูกยางตัวนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวมันไม่โฟกัสเนาะนี่นี่นะครับ เขาจะปิดมานะครับ เพื่อกันสิ่งสกปรกนะครับ ให้เรานะครับ ใช้ปลายเข็มหรือปลายลวดนะครับ อย่างอย่างเมื่อกี้นะครับผมผมเนี่ยใช้ปลายลวดนะครับ แทงเข้าไปแล้วงัดเขาขึ้นมานะครับ ตอนเรางัดได้ปุ๊บก็จะได้ลูกยางตัวนี้ครับ ข้างในเขาจะมีเข็มเป็นปากแบนๆเส้นตรงนะครับ ให้เราใช้เข็มแบนๆน่ะค่อยๆหมุนเขานะครับ แล้วก็ฟังเสียงเครื่องไปเรื่อยๆจนได้เสียงที่ไพเราะ แล้วก็หมุนหมุนให้ได้ที่แล้วก็อุดกลับเข้าไปได้เลยครับ นี่นะครับ ข้างบนนะครับ ไว้กันสิ่งสกปรกนะครับ ยางนี้เป็นยางตันนะครับ ไว้กันสิ่งแปลกปลอมเข้านะครับ นี่นะครับ ใช้ดีนะครับตัวนี้